ซี ดี เอ็ม เออแล้วพื้นร้านเมื่อกี้ลื่นปะมึงลื่นปะ
เหนียว
มันแบบหนึบหนึบลื่นลื่นแบบ
มันเหนียว
แปลกๆอ่ะแม่เขาไม่ค่อยล้างร้านเอ้ยไม่ใช่แม่ถูพื้นเหรอ
ไม่เขาอาจจะแบบ
ก็
หรือ
น้ำมันน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย
จะฝนด้วยปะ
เรามากลางคืนแล้วไงเช้าเขาน่าจะ
คลีนใหม่
คลีนอยู่
อ๋อแบบแบบแบบลื่นเกินอ่ะแม่
เรามาสุดท้ายแล้วลูก
หัวจะทิ่ม
อืมเก็บใช่ไหม
โอ้ยมือ มือมันแห้ง แต่เขาทำโปสเตอร์สวยเนี่ยเนี่ย
หมายถึงออกแบบเหรอ
จัดเรียงวางดีนะ
อืมใช่
ใครเป็นคนทำเราเองวะ
ออกแบบเราทำเอง
จริงเหรอเอออันนี้ดี
อ๋อ
อันนี้ถือว่าแบบเลิศ เลิศ บิวทำเหรอ
ดูเป็นครีเอทีฟอันนี้ค่ะ
โอ้โ
โอ
ใน้
ห
ย
ยกเครดิตตัวเองหนึ่ง
ชมถูกคนพอดีเลยอ่ะ
จริง อ่านี่ถือว่าสวยถือว่าสวยถือว่าผ่านถือว่าเลิศ
อืม
มีอะไรแบบมาเล่นดูวัยรุ่น
ใช่ สวยเหมือนคนทำ
ถูกพี่จ๊อบพูดถูก
ขึ้นมาทำไมล่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล from Manila นะครับ พรุ่งนี้เราจะทำการแสดงกันแล้วก็ กลับในวันต่อไป เออใครรู้ว่าที่เที่ยวแบบช่วงเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราควรไปแบบเที่ยวที่ไหนของมะนิลา ได้โปรดพิมพ์มาบอกหน่อย
นี่ครับ
มีเพิ่มไหมพี่โจ
ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยตรงนั้นนะตรงเลย
อันนั้น
ได้หมดแล้วนะครับ
พี่ออฟจะหมดเหรอ
เอามาทับเลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเอานี้ไปด้วยเลย คุณออฟเอาไปหมดเลย
เสร็จแล้วเหรอ
ก็เหลือ
เสร็จแล้ว
อ๋อของของกันของกันอยู่นี่
ปึงหนึ่งแล้วก็เหลืออีกนิดเดียว โอเค
อ๋อ
ไปปึงเลย
โอเคโอเคมาครับ
ก็เหลือแค่นี้
ต้องครับ
ไป ยิ่งกองนี้ก็เสร็จไปตรงนั้นได้เลย
กูอยากเซ็นเร็วให้ได้ครึ่งหนึ่งของมึงอะ
อืม
เนอะ
พี่กันคือแบบคำมาคอมเมนต์มาก
เข้ามาคอมเมนต์
เร็วมาก
ตอนเด็กชอบแบบเล่นเป็นครูไงตัวกันบ้านเด็ก
<laughs>
เด็กๆเคยงงลายเซ็นครูป่ะ ใช่ไหมมันต้องมีเออ
เป็นไรวะเป็นไรวะอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็คง feel เดียวกับเราอ่ะก็วันหนึ่งฉันต้องเซ็นเยอะหลายคน
เสร็จแล้ว
โอ้โห
เร็วมาก
มีหมดแล้ว
อันนั้นเอาให้ออฟดูนะครับ
ไม่ไม่อันนี้อันนี้เซ็น
อันนี้เซ็นได้สอง
ได้ปะออกอากาศได้ปะ
ใช่อันนี้ครบสองแล้ว
ได้จะทำไม
อ๋อนี่อยู่นี่โอเค
อันนี้คืออันนี้คือเสร็จ
โอเค
อาบน้ำเสร็จแล้วด้วยเหรอ
เสร็จแล้วก็เข้าไปปุ๊บกางกระเป๋าอาบน้ำเลย
ทำไมมันเร็วจัง
โอ้โห
เลิศ เพราะว่า
อืม
พรุ่งนี้เตรียมน้ำหอมไปด้วยนะทุกคนเดินผ่านอีตรงข้างล่างตรง
ร้านอาหาร
เออ แม่ง เคยเลือกฟิลเตอร์ให้หน่อยดิไม่เคยเลือกฟิลเตอร์เป็นสักครั้ง
หน้าเหมือนแบบ
คือเมื่อวานไปถ่ายแฮมบูรีนี่คือเขาจะเปิด shop ในไทยเหรอ
ไม่รู้
แต่ดีนะถ้าเปิดอะ
ขนตายาวมาก
พูดได้พูดความลับได้คุณพลอยพูดสิ
โอ้ยอย่ามา mention ชื่อเราในไลน์
อุ้ยตาสีฟ้า
ห้องนี้ใครนอน
พ่อ
ห้องพี่แจ็ค
กับ
คนเดียว
วาย
ไว้อะไรอ่ะ
คนเดียวจริงๆ
ไว้อะไรอ่ะ
คนเดียวจริงๆครับทุกคน
ทำไมอ่ะ
<laughs>
มันมีพิรุธค่ะหัวหน้า
แซวแซวแซว
ทำไม
อันนี้ก็คือกินน้ำง่ายกินน้ำมันได้ปกติ
ครูว่าอันนี้มันเกินไปหน่อย
เออตลกอ่ะ
แล้วตาฟ้าด้วยมั้ง
น้ำปลอมเหรอพี่แจ๊ค
แล้วเลยนะน้ำจริงสิปอ
อันนี้คืออะไร
อันนั้นจะเป็นน้ำไว้เติม
โนเตลนะ
เติม
ไม่
น้ำ
กาว
เห็นมีเลยอ่ะ
ร้อน
มีอะไรอ่ะ
ขอกินได้ไหม
แบบฟิลเตอร์ที่มันแบบดีๆอ่ะ
มันต้อง save ไว้ป่ะไอ้พวกฟิลเตอร์อะไรพวกเนี้ย
ต้อง save
เอาเหรอ
ที่ไทยมาทานนะที่ไทยช้ากว่าเราใช่ไหม เวลาไทย
หนึ่งชั่วโมง
นี่เที่ยงคืนเอ๊ะทุ่มแล้วเหรอ
ทุกคนครับ
แล้วเดี๋ยวน้องมาเทที่นี่ต่อป่ะ
ต้องวิดีโอคอลป่ะ
ที่นี่ต่อ
เอ้าต้องเปิดอะไรค้างไว้เนี่ยเพลงเหรอ
ขอชาร์จแบตแล้วก็เดี๋ยว
น้องจัสมินเขาร้องเพลงชื่อว่าอะไรนะ
รักรักจริงเอ้ย รักจริงแค่เมื่อวาน
แค่ รักจริงแค่เมื่อวาน ขอบคุณน้องแจสมินด้วยนะครับที่มาแต่ง เพลงให้ พวกเรา
เพลงไหน
ฝึกรักเพลงฝึกรักเคยฟังหรือยังบิวเพราะหรือเปล่า
ฟังแล้ว สุดๆไลอันร้อง
ไบรอันอะไรนะ
ไลอันเป็นคนร้องเพลงเนี้ย
ใช่
อุ๊ยเอางี้นะ
อย่างนี้ดีกว่าเหรอ
มันบีบอะไรขนาดนั้นนะ นี่ใช่หน้าคนปะเนี่ย ดูดิ มันบีบหน้า
จริงเหรอ
ดูดิ
จริงเหรอ
เนี่ย
ถ้าหน้าบานอย่างพ่อ
อ่ะ
ไหนนั่งล่างกัน โอ้โห
เห็นว่ามันเลี้ยวอ่ะ
<laughs> หน้าโคตรเลียว
โอ้โห
ดูเนี่ยเอางี้นะทุกคนดูฟึบ
โอ้โห
อุ้ย อุ้ยกลัว
หมอปอสู้แอปได้ปะ
ไม่ได้ ยิ่งกว่าทำอัลเทอร่าสิบครั้งอะ
โอ้โห
ทำไง ไม่ใช่อ๋อนี่ไงบิวตี้ อ่ะทุกคนกลับมาละ
เป็นปกติยัง
อ่านี่ ปกติชน อืม
บิวทำไมกูว่ากูก็เร็วแล้วนะมันช้า
ไม่พี่การเขา
บึ๊บบึ๊บบึ๊บ
เขาแบบนี้ไงเขาไม่แบบ เอาออก
กันคือไม่มียกมือของปะปียังยกมือครั้งหนึ่งปะ
เนี่ยเขาทำ ยก ช้าเหมือนเดิม
จี จีจีจี
แกนวาย น้องกันทำอะไรวะ น้อง Welcome to Philippines สวัสดีค่ะชาวมะนิลาชาวฟิลิปปินส์ทุกคนนะคะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เจอกับพวกเราตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับแล้วก็ปอนภูวินทุ่มหนึ่งนะครับ
ฮะปะวีเริ่มทุ่มหนึ่งเลยเหรอ
ใช่แต่เขาจะต้องมี
ว้าว
fansign กับเราก่อนใช่ปะ
ใช่ใช่
แบบร่วมกัน
ตรงกลาง
นั่นแหละพร้อมกัน
อืมเหมือนตอนที่เราทำกับซีจิมมี่ไงที่เรา
ซีจิมี่เราก็ทุ่มหนึ่งเหรอ ตอนนั้นอะ
หกโมงปะ
ตรงกลางอะระหว่างก่อนโชว์บอลภูวินอะ
อืม
มันก็หยกหัวหน่อย เออถ่ายตอนเขาเดินมามามา เอาใหม่เอาอีกทีเห็นผ้านุ่ง โอเคครับ
จะยี่จะจึงจึง
ไม่แบบแต่ตรงนี้ตลกอ่ะอันนี้มันตลกว่ะเอาใหม่
จัดระเบียบเสื้อ
โอเคหนึ่งสองสาม โอเค
น้องกันสิบห้าอะไร
สิบห้าอะไรอ่ะอุ้ยต้มยำกุ้ง ขอบคุณครับ เคยได้อะไรใหญ่สุดอะใหญ่สุดมันคืออะไรอะ
ที่เขาบอกมันมีเป็นล้านเลยอ่ะ
มีเป็นล้านเหรอ
อืม
ปลาวานปะถ้าจำไม่ผิดใน TikTok
ล้านบาทอ่ะ
ฮา
หา
ไม่รู้อ่ะ
มีคนไล่ให้เลยเหรอ
จริงเหรอมันจะมี
ก็ใครนะที่อะไรอะไรกับพี่วันนั้นใครเปิดดูนะ
พิมพ์ประภาปะ
ไม่ใช่
ใคร
ที่พี่พี่แน็กกับใครนะ
แนกกากามินเหรอ
เออที่เขาไลฟ์แล้ววันนั้นเหมือน
เป็นล้านเลยเหรอ
ใช่ก็คือเท่ากับล้านบาทอะไรเงี้ยวันนั้นใครพูดให้กันฟังวะ
บาท
ฮะ
พี่หนูไม่รู้แล้วอ่ะ
แล้วแล้วเขาก็มีแบบตกใจวู้แบบได้อันนี้อ่ะ
ล้านบาทอะ
อันนี้หนูไม่รู้นะว่า
เราต้องตกใจแหละท่านได้ถึง
จริงไหม
เป็นกูกูก็ตกใจค่ะล้านบาทโอ้โห
ได้แบบ feel แบบถูกหวยเหมือนกันนะถูกลอตเตอรี่นะ
จริง
โหดมาก
ต้มยำกุ้งนี่หม้อละเท่าไหร่คะ
มาสองร้อยมาเราสองร้อยบาท
เห็นส่งมาหลายหม้อจัง
กินจนเจ็บเพดานเหงือกแล้วค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ้าหญิง
ชอบอ่ะชอบที่ถามว่า
อืม
เท่าไหร่
เขาให้นะก็ยังด่าเขามึงคิดดูดิ
ก็อยากรู้เห็นเขาส่งมาหลายหม้อ
ชีวิต มีอะไรอีกครับอยากให้กินอะไรส่งเข้ามาเลย มีแหวนไหมมี ปลาวาฬเหรอปลาวาฬ
ประวาน ประวานก็แพง
ผมขอแค่ปลาการ์ตูนอะ
มีหรือเปล่าไม่มีอ่ะ
ไม่น่ามี ปลาการ์ตูน แล้วถ้าเราไปแบบเปย์คนอื่นอย่างเงี้ย
นี่เหรอประวาน
ใช่อันเนี้ยแหละ
ฮะมาแค่นี้เหรอ
มาน้อยมากเลยมึง
ใช่อันเนี้ยที่รู้มาคือ
ไม่แต่อันนั้นอะของของเราว่าเป็นจักรเหมือนรวมจักรวาลแบบข้างหน้าจอเขาจะเป็นเงี้ยวูบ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 แบบเนี้ย
คือแพงอยู่ ที่เป็นร้านน่ะเหรอ
หรอ
อืมแบบยิ่งใหญ่อะอยากเห็นเหมือนกันเป็นยังไงก็ไม่รู้
<laughs> พูดลอยๆพูดลอยๆ
แต่ว่าถ้าสมมติว่ามา
กรี๊ดเลยนะ
ครึ่งหนึ่งนะของกัน
อ๋อแบ่งเดี๋ยวแบ่งให้เดี๋ยวแบ่งให้ใครที่เปย์เข้ามาช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะหารสองตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไป
โอเค
เพราะฉะนั้น อย่ารอช้าครับทุกคนเริ่ม
อ่ะ
อันนี้บาทหนึ่งคนละห้าสิบตังค์
กุหลาบหนึ่ง
มี อันนี้คืออะไร
แมวไม่ใช่
อุ้ยหูแมวหูแมวหูแมวสิบบาทไปกันอ่าไปห้าบาท
สี เธอทิ้งใจ
อะไรอ่ะเขาโดนอะไรอุดอ่ะ
ขอดูบัสโดบห้องนี้หน่อยว่าใหญ่ปะ
ได้ลูกไปดูเลย ถ้างั้นเขาก็ดูไซส์ตัวหนูแหละ
เออหรือว่าเขาอาจจะวัดมาให้แล้ว
ใช่
เอาแล้วหนูจะใส่ได้ปะเนี่ยไม่ได้เอาชุดนอนมาด้วย
ไม่จ้ะเอากันจ้ะ
ฮะ แก้ผ้าไง นอนกับใคร
พี่ไป
นี่เท่านี้
โคตรเล็ก จะใส่ยังไง พี่แจ็คใส่ให้ดูไหมล่ะ
ก็ก็ยังคาดไม่ได้อะตอนแรกก็จะใส่ออกมาอุ้ยทำไงดีวะไม่ได้เดินต่อไปไม่ได้
เล็กจริงดูจากแขน
อืมเล็กไปหมดเลยอ่ะ
โอ้โห
ติดปะ
เนี่ย เห็นปะเอาไว้ใครใส่อ่ะ
โอ้
เนี่ย
ย
โอ้ยเหี้ย
ใครใส่อ่ะ
เหมือนป้าเหมือนเหมือน
เหมือนว่าเขาเป็นโรงแรมเด็ก
หรือว่ามีแค่ชุดสำหรับคุณหนูเท่านั้น
เธอ
ก็หมายถึงคุณหนูเด็กน้อยไง
อ๋อ
เธอเป็นลูกคุณหนู
ไม่ได้หมายถึงผู้ใหญ่
ครึ่งหนึ่งยังวะวิว
ครึ่งแล้ว
หมดแล้วทั้งหมดเลยเหลือแค่นั้นแหละเหลือแค่ตรง
ปึกนี้ก็หมดแล้ว
ฟัง
โอเค โอเค
ชี
โอเค โอเค
มึงอยู่ชั้นไหนนะสรุปแปดศูนย์แปดคนละชั้นเลยเหรอ
ใช่
อ่ะแล้วชั้นนี้มีใครบ้างอ่ะพี่พอด
ทุกคนยกเว้นพอ
ทุกคนยกเว้นพี่พอด
อ้าวทำไมอ่ะ
จริงๆนี่คือห้องอีพอจริงๆเป็นห้องกูแต่ชื่อเป็นห้องมึงกูงงงงงนะ มันต้องมีความผิดพลาดอะไรบางอย่างบ้างแหละ
อ้าวแล้วทำไมไม่นอนชั้นเดียวกันอ่ะเธอ
ฉันมันมันเกิดความผิดพลาดที่ฉันไม่ได้ ให้หาอีกหนึ่งห้อง
อ๋อ
แต่ก็ให้ความผิดพลาดนั้นจงอยู่กับพวกคุณแหละ เพราะเมื่อกี้อะไรคะ
ชี
มีเรื่องเมา
เพราะเมื่อกี้เข้าห้องไม่ได้ค่ะ
ต้องปิดก่อนไหม อ่ะปิดไลฟ์ก่อน
เอาให้จบก่อน เอาให้จบ เอาให้จบตรงนี้ก่อน
อ่าเดี๋ยวใกล้ใกล้เสร็จแล้ว
อ่าเดี๋ยวเซ็นเสร็จแล้วเซ็นเสร็จแล้วเซ็นเสร็จโอ้ยแหวนนะฮะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวหรือรีบเซ็นเลยรีบเซ็นเลย
ไม่
แม่งเอ
ไม่บ้อกรู้เลยว่าเป็นคนชอบชอบคนเรื่องเมา
ย มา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  แต่ฉันว่าฉันชอบปอนผมสั้นนะ
จริง
นี่ก็ชอบเป็นคนชอบ
เนอะ
หล่อค่ะหน้าใสหน้าสว่างออร่าเลย
เออ หล่อเลยอ่ะ ไม่ต้องเอาผมมาปิดกรอบหน้าของมันอ่ะ
จริง
พูดจะลอยล่อ
เลิศ
เธอมันเป็นคนหน้าผากสวยนะยายปอนน่ะ
อ่าเขากรอบหน้ามาหลอก
แล้วกันอ่ะ
นะ
จะลอยล่อ
การหน้าผากสวยนะ ลองดูสิ ลองดูในไลฟ์อะ เนี่ยหน้าผากสวยไหมทุกคน ดู โอ้โห โง่เฮงดี อย่างนี้รับทรัพย์
จริง วางไม่พอนะเนี่ย
<laughs> วางอะไร
ซับ
อุ้ยจักรวาลนี่หรือเปล่า
ไม่มันจะวูวูวูอย่างเงี้ยหมุนหมุนนะ
โอ้ยอยากหมุนว่ะ โอ้ยทุกคนผมเซ็นช้ามากเลยแบบผมแบบอยากรู้เรื่องอ่ะ
เรื่องมันไม่ได้เยอะหรอก
ไม่เห็นมีใครคุย
เอาเหรอ
หายใหญ่ไว้ก่อน
อะไรเลยอะ
เออไม่เห็นมีใครพิมพ์อะไรมาเลยทำไมปกติเวลาคนอื่นเขาไลฟ์เขาแบบอู
เอาแล้วพี่อ้อมเขาไปรอบสิบโมงมึงอ่านก่อน
้ อยากได้พิกัดกิฟต์ค่ะ
รับรถพอหรือเปล่าก่อน
เบบีซื้อให้อ่ะ
เพราะว่า
ผมว่าน่าจะดองกี้มีนะ
เพราะมีกูใช่ไหมลูก
ผมแบบกระเซาะกระเซิง
กัน พี่จ่าสี่
ตัดผมปะ
ฝะ
มันทำทุกอย่างเร็วมาก
ไวมาก
ก็กูจะเอาไอ้ที่วางไว้อยู่บนเตียงออกอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เวลาแล้วอะ
อืม
กลับมาอีกครั้ง
ก็แบ่งก็ข้างหน้าจะมีสองใช่ไหมของชีวินเอ้ยออฟกันใช่ป่ะข้างหลังนั่งได้อีกสองก็คือข้างหลังเป็นพี่อ้อมแล้วข้างหลังก็เป็นตาตาก็ได้
การลุคเฟรชมาก
ก็ให้พระนั่งหน้าไป
เที่ยงคืนแล้วอะ
ใช่เหรอ
อืม
โอ้ไม่
ตื่นเก้าโมงครึ่ง
มาถึงห้าทุ่ม
เก้าโมงครึ่ง
ไม่ฉันงงเว้ยว่าแบบเฮ้ยวันนี้เรากว่าจะได้ออกมาจากนู่นออกนี่จากนั่นมันดูแบบใช้เวลาเยอะไปหมดเลย
ใช่
โอ้ my god
เราอยู่ตั้งเราออกจากห้องบ่าย
โอ้ my goodness
บ่ายสามบ่ายสองครึ่ง
โอ้ my จริงๆโอ้ my เกือบ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เคยเมาลายเซ็นตัวเอง ตื้อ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  ฟิลิปปินส์เออเออเออ เพื่อนเพื่อนทุกๆคนครับอยากรู้ว่าออฟกันมาฟิลิปปินส์ครั้งเนี้ยครั้งที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้อะ ครั้งที่เท่าไหร่จำได้ปะ
หนูอะครั้งแรกแต่
ครั้งแรกเหรอ
อืมหนูไม่เคยมา
ของเราเคยเบลูก้าหนึ่ง
กันเบนอ่า
มาเอง
หนึ่ง
หนึ่ง
เอาเบลก้ามาแล้วด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่เบลก้าไม่ได้มา
มาปะ
อ๋อแต่ไม่ใช่พี่แจ็ค
พี่แชมป์ไม่มาเหรอ
จำไม่ได้ ไม่ใช่ถ้างั้นไม่ใช่แน่
ใครนะใครวะ เบลูกา
อืมบินจนงงไปหมดแล้วจริง
บินเยอะเอาจริงๆวันเนี้ยค่ายเราอะครับ บินสี่ทริปนะ เยอะมาก
เยอะ
มีฟิลิปปินส์ มีเวียดนามมีฮ่อง
เวียดนาม
สิงคโปร์
สิงคโปร์ฮ่องกง
หมดแล้วปะ
แล้วเหมือนไอดิวไป ที่ไหนอีกที่หนึ่งอะ
อ๋อจีน
ดิวไปไต้หวัน ไต้
ชิงปะ
ฉงชิ่งเหรอ
เทศกาลอะล็อกเบียร์อะไรสักอย่าง
เออก็คือแบบส่งออกห้าห้าแบบห้า flight อะคนโอ้โห สิ่งที่แบบยากที่สุดเลยนะ ช่างหน้าช่างผม ก็คือ
ก็คือต้องแบบ
ต้องแย่งกันกระหน่ำอะ
แย่งกัน
โอ้ my วู้ ไอ้กะละกะละกะละเริ่มแบบ ปุ๊บปุ๊บ อันนี้ อันนี้ อันนี้ได้ตังค์ปะ
อันนี้ไม่รู้
<laughs> Come to Brazil yeah I wanna go นะ I อยากไปอยู่ แต่บราซิลนั่งเครื่องยี่สิบสามชั่วโมงอะเมื่อกี้แค่สามชั่วโมงอะ
ยัง ปวดตัวพลิกแล้วพลิกอีก
แล้วถ้ายี่สิบสามอะใครไปนะกับคราวคราวที่แล้วที่ที่ที่เฟิร์สเข้าตังไป
เฟิร์สข้าวเป็นพี่กิฟต์
อืม ไปเสร็จเยอ๋อเหลืออีกหนึ่งครับ
โอเค
Yeah เสร็จแล้วครับ เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับทุกคน บายบายครับ